พ่อบ้านอิสานยุคใหม่สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนู ง่ายๆครับเมนูไข่ง่ายๆมานำเสนอพี่น้องครับ คือเมนู คั่วไข่ครับ สำหรับมื้อนี้กา สีมา แนะนำเนาะวิธีการเฮ็ด สิมาเฮ็ดสู่เบิ่งไงล่ะ ว่ามันเฮ็ดจังไดเนาะคั่วคั่วไข่สูตร สูตรพ่อบ้านอิสานยุคใหม่เนาะ
Okay.
พร้อมแล้วกะไปเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับว่ามีหยังเนี่ย
Okay.
นี่ครับ วัตถุดิบของเฮามื้อนี้ก็มี ต้นหอมซอยครับซอยแบบห่างๆเด้อครับ ใบโหระพาครับ นี่ครับวัตถุดิบหลักครับไข่ไก่ กระเทียมโขลกครับ บะเขือเทศหั่นนะครับ แล้วก็พริกแดงจินดาครับ ซอยครึ่งหรือว่าซอยให้เล็กกว่านี้ก็ได้ครับ
Okay.
เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงก็มีซอสฝาเขียวมีน้ำปลานะครับ น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสครับ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วก็ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะครับด้วยไฟกลางนะครับ
Okay.
ตั้งกระทะด้วยไฟกลาง รอให้น้ำมันเดือดครับ กระเทียมโขลกลงไปครับ ผัดให้กระเทียมเหลืองแล้วก็ออกกลิ่นหอมก่อนเด้อครับ ขั้นตอนต่อไป ไข่ไก่ครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับ พริกครับ น้ำปลาครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ชูรสครับ น้ำตาลนิดนึงครับ
Okay.
มะเขือเทศครับ ถ้ามันแห้งกะ มันแห้งโพดนะก็มันบ่ซ้ำก็เติมน้ำลงไปนะครับ โอ้ยรถก็เลย <laughs> อาจจะมีเสียงรถมาแทรกนะครับ เพราะว่า บ้านอยู่ติดถนนใหญ่ครับ นี่ครับ ถ้าคิดว่ามันแห้งโพดก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ แล้วแต่คนมักครับ มักแห้งก็บ่ต้องเติมก็ได้ แต่ผมมักน้ำแบบคลุกคลิกนะ ชิมดูครับ อืม เติมน้ำตาลนิดนึงครับ การทำอาหารทุกครั้งต้องชิมนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงนี้ มันสิบ่บ่มีสูตรตายตัว เพราะว่าปริมาณอาหารของเราแต่ละมื้อมันบ่คือกันครับ บางมื้อก็วัตถุดิบหลาย บางมื้อก็วัตถุดิบน้อยจั่งซี้ ครับเมื่อได้ที่แล้วก็ ใส่ผักลงไปครับ ผักก็มี หอมต้นซอยแล้วก็โหระพาครับโหระพาให้รีเป็นออกเป็นใบนะครับ หรือใส่เป็นยอดเลยก็ได้ ส่วนต้นหอมก็ใส่แบบ หั่นแบบห่างๆครับ โอเคครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ คั่วไข่สูตรพิเศษพ่อบ้านอิสานยุคใหม่ พร้อมเสิร์ฟครับ
Okay.
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนู คั่วไข่สูตรพิเศษของ พ่อบ้านอิสานยุคใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ลองเบิ่งครับ
เอามาให้ย่าซิมลองเบิ่งแหน่ คั่วไข่
เป็นไงครับ
แซ่บ
กดไลค์นะกดไลค์นะ
แซ่บเยี่ยม
เอ้